ดาวลึกลับที่เรียกกันว่าดาวเคราะห์ดวงที่เก้าซึ่งนักดาราศาสตร์บางส่วนเชื่อกันว่ามีอยู่จริงแต่ยังค้นหาไม่พบนั้นอาจเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดเพราะปรากฏการณ์ความโน้มถ่วงแบบประหลาดหลอกให้เราคิดไปเองว่ามีดาวเคราะห์ที่มวลมากกว่าโลกถึงสิบเท่าอยู่ตรงสุดขอบระบบสุริยะ รายงานวิจัยของทีมนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร The Astronomical Journal เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาระบุว่าวงโคจรที่ผิดปกติของวัตถุอวกาศจำพวกดาวเคราะห์แคระซึ่งอยู่ตรงบริเวณแถบไคเปอร์ที่ห่างไกลเลยดาวเนปจูนออกไปมากนั้นไม่ได้เกิดจากแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ปริศนาแต่เป็นผลมาจากปรากฏการณ์ความโน้มถ่วงที่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีทางเลือกพลศาสตร์แบบนิวตันฉบับดัดแปลง ตามกฎฟิสิกส์ข้อที่สองของไอแซคนิวตันแรงดึงดูดวัตถุที่เกิดขึ้นจากความโน้มถ่วงของวัตถุที่มีมวลมากกว่าจะแปรผกผันกับระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสองซึ่งอยู่ห่างกันมากแรงดึงดูดระหว่างมวลก็จะยิ่งลดน้อยลงอย่างไรก็ตามทฤษฎีทางเลือกนี้มองว่าในกรณีที่วัตถุทั้งสองห่างกันมากจนเกินระยะที่ควบคุมได้ด้วยกฎของนิวตันตามปกติแรงดึงดูดระหว่างมวลจะไม่ลดลงมากเท่าเดิม